สวัสดีครับ ช่องรถแห่อินแก้วออดิโอครับ วันนี้ก็จี มาพามาชมแผ่นซับเสียงนะครับ ที่ พอแต่ซื้อมานะครับ ช่วง ก่อนโควิดนะครับ แต่ว่าบ่ได้ออกงานนะครับ เดี๋ยวก็จะพาขึ้นไปเบิ่งนะครับ ครับ เป็น นิ้วเครื่องนะครับผม นิ้วเครื่องครับ มานี่ครับ กะ ถือว่าซอยซับเสียงหลายๆอยู่ครับ แผ่นนี้ ซับเสียง กระแทก เสียง ฝากระแทกนะครับฝา แบบนี้กระแทกนะครับ เวลาเปิดกะ ถือว่าใส่โอเคอยู่ครับ ก็ถือว่าดีอยู่ สำหรับรถแห่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ของผมนี่ใส่เป็นนิ้วครึ่งนะครับ แต่ว่ารถแห่ใหญ่นี่ใส่เป็น2 นิ้วกะของผมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ข้างๆก็ติดเบิดครับ แต่ว่าทางหน้า เอาออกครับ เพราะว่า สร้างเพิ่นสิแก้ใหม่นะครับ แก้เหล็กใหม่นะครับ ก็เลยได้เอาออก แต่สีประมาณนี้แหละครับ สวยงามอยู่ครับ ทั้งเบิดผมก็สร้างมาติด ประมาณ 4-5 แผ่นเนี่ยแหละครับ 4-5 แผ่นครับ ครับถือว่าโอเคเลยครับ